อ่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี จ๋ามาแล้วนะคะแจกไข่ไม่พอแจกผลไม้ต่อนะคะ
เออ โอ้มันทำไมมือขาวอ่ะ
อ่าไปนะคะผลไม้ต่อนะคะ
โอ้ต่อไปก็จะขาวแล้วสิ
ไป นะคะไปไป
กินเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหากูต้ามาให้กินหน่อยเนี่ย
นี่นะคะหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะอืม
ทำไม
เออนี่นะคะหมู่บ้านละหนึ่งถาด
ไม่เกินกินพอเหมาะพอดีไม่กินเกิน
อ่านี่นะ
มันก็จะขาวแต่กินเยอะเกินไปตาก็จะขาวหมดเลย
อ่านี่นะคะ อ่าไปหมู่บ้านละหนึ่งถาดนะคะ
โอ้
อ่านะคะ อืมอืม
ไป
อ่า
ก็มาทำนี่ไงก็มาดูเขานี่ไงลำนี่ไง
อ่า
มาไม่ทัน
อันนี้ค่ะ
สารีบ รีบสุดชีวิตเลยมาไม่ทัน
ฮะ
ยังรีบเลยวันนี้
อ่ะสวัสดี
ใกล้ๆกันนะ
รำถวายองค์ปู่นะให้เอ็มซีด้วยแล้วก็ได้ไข่กลับไปทานกันด้วยนะคะ
ค่ะลำแล้วก็ได้ไข่ไปด้วยนะคะสิ เออนะคะเออ
เจ้าภาพเพิ่นแจกไข่นะคะนางรำคนละหนึ่งแผงเลยนะคะ
ค่ะเรียกไข่ เออคนละ
ค่ะคือได้
ทุกคน
หนึ่ง
ทุกคน
โอ
แผงค่ะ
ได้ทุกคน
้ ย
ได้ทุกคนนะคะอืม
ได้ทุกคนนะคะเราก็ เราก็ได้ด้วยนะคะเราก็จะได้ไข่ไปกินที่ ก๊กกอก
ครัวอะ
ไม่เราก็จะ
เอ้าก็เขาให้คนละ
ครัว
ได้ไข่ไปไว้
แผงไง
อะไรอ๋อละ
ทอดกินให้ลูกทอด
เออ
เออค่อยก็จะเอาไปด้วยอย่างนั้นเลย
เออเธอก็เอากลับไปเอาไปด้วยนะ
เอาไปไว้ทอด ที่ห้อง
เออถ้ามันหมดแล้วเธอก็เอามา
<laughs> เออ
นะเอาเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะเจ้าภาพจุดแล้วนะ
ค่อยล้างก็ล้างไม่ได้ก็ค่อยลื่นตาม
อืม
<laughs>
เราให้ชาว
นี่เป็น
ไม่เป็นไรหรอก
บ้านชมนะคะ
ภาพที่
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
สุดปลื้มนะทุกคน
แต่กิจกรรมดีๆเนาะ
เออเออนะคะ
ใช่ นี่นะคะ
เป็นภาพที่ดีๆนะคะอืม
อ่า อ่า
ชาวบ้านยิ้มนะคะสุดปลื้มใจนะ
อืมยิ้มแป้นเลยแหละ
ใช่ค่ะพอดีไข่ที่บ้านเราก็หมดพอดี
เพราะว่า
เรียกลูกน้องเจ้ามา
ฮะ
มามาอยู่แถวเดียวกัน
ไม่ใช่ คู่หูคู่หู
ปุ๊ปุ๊ไปไหม
คู่หู คู่หู
โอ้พี่ใหญ่เรามาถูกจังหวะเลยเนาะ
อืม
พี่ใหญ่แล้วนะ
อืม มันโฮมมันโฮม ค่ะ
อ่าเดินแจกออกนี่เลยแม่
ใช่ค่ะ
เออใช่เดินไปอบนี่เลยเราก็
นะคะเอฟ ซี
เราอยู่
ไป
จะได้เห็นก่อน
ถูกจุดเลยใช่ไหม
เออเราอยู่จุดเดียวนี่เลยแล้วก็พูดไป
อืม
อืม
เออนะคะโอ้ได้ทั้งได้ทั้งเงินได้ทั้งไข่ไปกินที่บ้านนะคะ เอฟ ซี ไม่มีที่ไหนที่นี่ที่เดียว
อืม
น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
อ่า อ่านะคะ
อืม
อ่านะคะได้ไข่คนละแผงละแผง
อืม
นี่นะคะ
แล้วแล้วลูกเราล่ะ
ซูมหน่อยซูมหน่อย
แล้วลูกเราไปไหนน่ะ
อ่าซูมหน่อยนะคะเออเนี่ย อ่าเนี่ย อ่านะคะ อ่า
ไป
หึ
ไปตรงนู้นไหม ไปใกล้ๆไหมเรา
ไปใกล้ๆเหรอ
ไปมา
ถ้าไป
ไป
เราได้เห็น
ก็ไป
ปุ๊ไปไปก็ไป
ฮะ
ฮะ เป็นไงมั่งได้ไข่ไปกินพี่ดีใจไหม
ดีใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าภาพค่ะ
เออเนาะ จ้า ใช่เนาะไม่ได้ไอ้ที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนนะ
ใช่ค่ะ
เนาะเออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่า
นางรำทุกท่านนะคะ
อ่า
เจ้าภาพด้วย
อ่า
โชคดีจังวันนี้
อ่า
โอ้ย ไม่ได้มือเด้อ แผงนึงมีกี่ฟองอ่ะพี่นวัด
สามสิบครับ
สามสิบฟองมันจะไปไหนคะล่ะเนี่ย
อ่า
เอาไป
<laughs>
ศูนย์สามศูนย์
อ่า
ดูไข่ดูไข่ก็เบอร์สามด้วยนะ
ไข่เบอร์สามอีกต่างหาก
ไข่ก็เบอร์สามด้วย
โอ้
โอ้โหจะไปไหนเสีย เออดังแน่เลยเด้อ
รำเสร็จแจกปุ๊บเลยนะคะ
ปู่เอาให้ดังทีเถอะปู่
ถ้าออกสามสามศูนย์นี่โอ้โหเลยนะ
อืม อืม นี่นะคะ แจกนางรำทุกคนเลยห้าสิบเก้านางรำเนาะ จะได้ไข่กันทุกคนนะคะ
ฝากผมได้นะ
อ่านะคะ
ขี่มอไซค์มาฝากฝากกระบะฝากซา
อ่า
ฝากพี่มาไปส่งถึง
เล้งไป
อ่า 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 นี่นะคะ
แต่สำคัญอย่าลืมนะไข่ห้าสิบเก้าแผงนางรำห้าสิบเก้าคนนะทุกท่าน
อืม อ่านี่ค่ะ ได้กินกันทุกคนนะคะ
สองพันฟองหกสิบเจ็ดแผงเข้าไปในทีละฟอง สองพันฟองสอง
จริงเหรอหกสิบเจ็ดแผงใช่ไหม
เอาไปเอามานี่มันมี
ไม่ต้องกลัวหมดนะคะหกสิบเจ็ดแผงอ่า
รางวัลใช่ไหม
อ่า ดีใจเลยนะคะได้ไข่ไปกินด้วยอ่า
ค่ะ
อ่า อ่าได้ไข่ไปกินด้วย <laughs> จ้า
จ้า
อ่าได้ไข่ปูไปกินด้วยนะคะเออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าอ่าได้กินไข่ปูด้วยนะคะ อ่า อ่า ทีนี้ได้ไข่ไปกินด้วยนะขอให้เฮงปังปังปังมีงานรัวรัวรัว
สาธุสาธุนี่ก็สาธุให้เจ้าภาพนะคะสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆสาธุสาธุค่ะ
เออ ใช่ ค่ะ ให้เฮงเฮงปังๆนะยาย อ่ายัง ยูทูบ สุดท้าย
เราต้องบอกว่าเราได้แฟนรออยู่แล้ว
<laughs> เออ
แนวไหนนะก็ต้อง ไปเลย สองสาว
สองสาวไปรอเอาก่อนแล้ว
อ่า
เหลือ ยูทูบ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ใกล้ๆกันนะ
สวัสดีค่ะลำแล้วก็ได้ไข่ไปด้วยนะคะสิ
รำถวายองค์ปู่นะคะเอ็มซีด้วยแล้วก็ได้ไข่กลับไปทานกันด้วยนะคะ
เออนะฮะเออ
เจ้าภาพเพิ่นแจกไข่นะคะนางรำคนละหนึ่งแผงเลยนะคะทุกคน
ค่ะเรียกไข่ เออคนละหนึ่ง
คือได้ทุก
โอ
แผงค่ะ
คนได้ทุกค้น
ย
ไปทุกคนนะคะอืม
ได้ทุกคนนะคะเราก็ เราก็ได้ด้วยนะคะเราก็จะได้ไข่ไปกินที่ ก็เกาะ
ครัวอะ
ไม่เราก็
เอ้าก็เขาให้คนละ
ครัว
จะได้ไข่ไปไว้
แผงไง
อะไรอ๋อละ
ทอดกินให้ลูกทอด
เออ
เออค่อยก็จะเอาไปด้วยอย่างนั้นเลย
เออเธอก็เอากลับไปเอาไปด้วยนะ
เอาไปไว้ทอด ที่ห้อง
เออถ้ามันหมดแล้วเธอก็เอามา
<laughs> เออ
นะเอาเลขหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะเจ้าภาพจุดแล้วนะ
ค่อยล้างก็ล้างไม่ได้กูก็ค่อยลื่นตาม
อืม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
นี่เป็น
เราให้ชาวบ้านพักผ่อน
ไม่เป็นไรหรอก
ภาพที่
นะคะ
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
สุดปลื้มนะทุกคน
แต่กิจกรรมดีๆเนาะ
เออเออ
ใช่นี่
นะคะ
เป็นภาพที่
นะคะ
อ่า
ดีๆนะคะอืม
อ่า
ชาวบ้านยิ้มนะคะสุดปลื้มใจนะ
อืมยิ้มแป้นเลยแหละ
ใช่ค่ะพอดีไข่ที่บ้านเราก็หมดพอดี
เพราะว่า
เรียกลูกน้องเจ้ามา
ฮะ
มามาอยู่แถวเดียวกัน
ไม่ใช่ คู่หูคู่หู
ปุ๊ปุ๊ไปไหม
คู่หู คู่หู
เพราะพี่ใหญ่เรามาถูกจังหวะเลยเนาะ
อืม
พี่ใหญ่แล้วนะ
อืม มันโฮมมันโฮม ค่ะ
อ่าเดินแจกก็ออกนี่เลยแม่
ใช่ค่ะ
เออใช่เดินไปอบนี่เลยเราก็
นะคะเอฟซี
เราอยู่
ไป
จะได้เห็นก่อน
ถูกจุดเลยใช่ไหม
เออเราอยู่จุดเดียวนี่เลยแล้วก็พูดไป
อืม
อืม
เออนะคะโอ้ได้ทั้งได้ทั้งเงินได้ทั้งไข่ไปกินที่บ้านนะคะสิ ไม่มีที่ไหนที่นี่ที่เดียว
อืม
น่ารักมากเลยนะคะเนี่ย
อ่า อ่านะคะ
อืม
อ่านะคะได้ไข่คนละแผงละแผง
อืม
นี่นะคะ
แล้วแล้วลูกเราอ่ะ
ซูมหน่อยซูมหน่อย
แล้วลูกเราไปไหนน่ะ
อ่าซูมหน่อยนะคะเออเนี่ย อ่าเนี่ย อ่านะคะ อ่า
ไป
หึ
ไปตรงนู้นไหม ไปใกล้ๆไหมเรา
ไปใกล้ๆเหรอ
ไปมา
ถ้าไป
ไป
ไม่เห็น
ก็ไป
ปุ๊ไปไปก็ไป
ไม่เห็นคนเป็นมองใครไม่ได้
ฮะ เป็นไงมั่งได้ไข่ไปกินพี่ดีใจไหม
ดีใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้าภาพค่ะ
เออเนาะ จ้า ใช่เนาะไม่ได้ไอ้ที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนนะ
ใช่ค่ะ
เนาะเออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่า
ทุกท่านนะคะ
อ่า
เจ้าภาพด้วย
อ่า
โชคดีจังวันนี้
อ่า
โอ้ย ไม่ได้มือเด้อ กี่ฟองอ่ะพี่นวัด สามสิบฟองมันจะไปไหนเขาล่ะเนี่ย
อ่า
ดูไข่ดูไข่ก็เบอร์สามด้วยนะ ไข่ก็เบอร์สามด้วย
เออ
โอ้โหจะไปไหนเสีย เออดังแน่เลยเด้อ
ยำเสร็จแจกปุ๊บเลยนะคะ
ถ้าออกสามสามศูนย์นี่โอ้โหเลยนะ
อืม อืม นี่นะคะ แจกนางรำทุกคนเลยห้าสิบเก้านางรำเนาะ จะได้ไข่กันทุกคนนะคะ อ่านะคะ
ขี่มอไซค์มาฝากฝากกระบะฝากซาเล้งไป
อ่า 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 นี่นะคะ
แต่สำคัญอย่าลืมนะไข่ห้าสิบเก้าแผงนางรำห้าสิบเก้าคนนะทุกท่าน
อ่านี่ค่ะ ได้กินกันทุกคนนะคะ
สองพันฟองหกสิบเจ็ดแผงบ้านเลขที่เรา สองพันฟองสองเจ็ดบ้านเลขที่เรา เอาไปเอามานี่มันมี
ไม่ต้องกลัวหมดนะคะหกสิบเจ็ดแผงอ่า
รางวัลใช่ไหม
อ่า
อันนี้อยู่ในนี้อะไรนี่ เสืออยู่ในนี้หกศูนย์เหรอ
ดีใจเลยนะคะได้ไข่ไปกินด้วยอ่า อ่า อ่าได้ไข่ไปกินด้วย <laughs> จ้า อ่าได้ไข่ปูไปกินด้วยนะเออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าอ่าได้กินไข่ปูด้วยนะคะ อ่า อ่า ทีนี้ได้ไข่ไปกินด้วยนะขอให้เฮงปังปังปังมีงานรัวรัวรัว
สาธุสาธุนี่ก็สาธุให้เจ้าภาพนะคะ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆสาธุสาธุค่ะ
เออ ใช่ อ่า ให้เฮงเฮงปังๆนะยาย อ่ายัง ยูทูบ สุดท้าย
เราต้องบอกว่าเราได้แฟนรออยู่แล้ว
<laughs> เออ
ได้แฟนรอเดี๋ยวจะเอ๊ะ
ไปเลย สองสาว สองสาวไปรอเอาก่อนแล้ว
อ่า
ยัง
เหลือ ยูทูบ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ